น่าเสียดายที่ฟีนิกซ์ไฟถูกมนุษย์จับได้และสูญเสียไฟไป ตอนนี้มันไม่ต่างจากไก่ทั่วไปที่รู้สึกเศร้าโศกและหลั่งน้ำตา หยดไฟตกลงมาทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ในรองเท้า แต่จอห์นไม่ได้ตำหนิเขาและเปลี่ยนความคิดเห็นทันที เพราะเขาไม่ชอบเห็นคนอื่นหลั่งน้ำตา เขาจึงแก้ผ้าผูกและปล่อยนกฟีนิกซ์ออกมา ฟีนิกซ์ไฟค่อยๆลุกขึ้น ทันใดนั้นทั้งร่างกายก็เปล่งเปลวไฟที่สว่างจ้าออกมา ไม่ถูกล่ามโซ่อีกต่อไป มันเกิดใหม่จากเถ้าถ่าน เปิดปีกแล้วบินตรงสู่ท้องฟ้า เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อจอห์นมันจึงทิ้งขนนกร้อนๆที่จอห์นเก็บไว้เป็นของที่ระลึก พออยากจะกลับหมู่บ้านก็โดนกษัตริย์จับไป เขาฆ่าตัวตายเพราะไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของกษัตริย์ได้ เขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาเป็นเพื่อนกับฟีนิกซ์ไฟอย่างแท้จริง เมื่อเขาดึงขนนกออกมา มันก็สูญเสียพรของเทพธิดาและถูกบดบัง กษัตริย์ไม่สนใจฟังคำอธิบายอีกต่อไปและสั่งประหารชีวิตโดยตรง ทันใดนั้น ขนนกก็ลุกเป็นไฟ และไฟก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าไม่ไกลนัก ปรากฏว่าไฟฟีนิกซ์สัมผัสได้ว่าจอห์นกำลังตกอยู่ในอันตราย มันบินไปรอบๆป้อมปราการและตกลงบนยอดเขาคอย เมื่อผู้คนเห็นฉากนี้พวกเขาก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ทันที นาทีนี้จอห์นคือฮีโร่ในใจพวกเขา กษัตริย์ทรงเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจึงทรงรีบพระราชทานตำแหน่งยอน เขาต้องการแสดงให้ประชาชนเห็นว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่ฉลาด แต่แท้จริงแล้วกษัตริย์ทรงเกลียดชายคนนี้ไปแล้ว เขาเชื่อว่าคนที่สมควรได้รับเสียงปรบมือจากทุกคนคือเขา กษัตริย์จึงทรงมอบหมายงานยากให้พระองค์ทันที เขาขอให้จอห์นไปยังสถานที่อันหนาวเย็นทางตอนเหนือ ซึ่งมีปราสาทแห่งหนึ่งที่มีเจ้าหญิงแสนสวยอาศัยอยู่ กษัตริย์ทรงสั่งให้จอห์นนำเจ้าหญิงซึ่งจะเป็นราชินีของเขากลับมา จอห์นไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไป ไม่นานเขาก็มาถึงประตูปราสาท เมื่อเห็นว่าไม่มียาม ยอนกำลังจะเข้าไปแต่ก็ถูกโยนออกไปโดยไม่คาดคิด ปรากฏว่ากำแพงวิเศษกำลังขวางเขาอยู่ คนหนึ่งและลาตัวหนึ่งหมดแรง ผลของนกฟีนิกซ์บินขึ้นไปทะลุกำแพงน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งระเบิดทำให้เกิดกระแสน้ำพัดลาลงมาจากภูเขาหิมะและติดอยู่บนหน้าผา จอห์นเดินตรงเข้าไปในปราสาทและพบว่าเจ้าหญิงนอนหลับสนิทจอห์นเปิดเผยจุดประสงค์ของเขาทันทีว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งต้องการตั้งเธอเป็นราชินีของเขา เจ้าหญิงรู้ทันทีว่าเขากำลังโกหกแต่ไม่ได้เปิดเผยเขาทันที เพราะคนที่เธอชอบจริงๆ คือคนที่ปลุกเธอขึ้นมา เธอยอมตายมากกว่าปล้นคนอื่น เมื่อพูดจังหวัดจันทบุรีเจ้าหญิงก็หันหลังกลับกระโดดลงหน้าผาจอห์นเห็นดังนั้นก็กระโดดเช่นกัน เมื่อเห็นเขามีความกล้าหาญเช่นนี้ เจ้าหญิงก็ยิ่งมั่นใจว่านี่คือชายแห่งโชคชะตาของเธอ เธอเปิดชุดของเธอแล้วเปลี่ยนมันให้เป็นร่มชูชีพจอห์นบังเอิญชี้กรูขนาดใหญ่ในชุดนั้นและทั้งสองก็เริ่มตกลงไปอย่างรวดเร็ว โชคดีที่มีลามีปีกปรากฏตัวขึ้นและช่วยคนทั้งสองไว้ได้ในทันที เมื่อมองดูหญิงสาวสวยในอ้อมแขนของเขา จอห์นก็อดไม่ได้ครู่หนึ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะลาเตือนได้ทันเวลา จอห์นอาจจะจูบเธอแล้ว ในไม่ช้าทั้งสองก็กลับเข้าเมือง กษัตริย์ทรงมีความสุขมากเพราะในที่สุดเขาก็สามารถแต่งงานกับเจ้าหญิงได้ แต่ไม่นานใบหน้าของเขาก็มืดมน เพราะตอนนี้จอห์นได้รับความไว้วางใจจากผู้คนมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้ผู้ชายเห็นแก่ตัวอยู่แล้วอิจฉามากยิ่งขึ้น ครั้งนี้เขายังคงมอบหมายงานอื่นให้กับจอห์นต่อไปแต่งานนี้เป็นไปไม่ได้วาฬยักษ์ถูกล่ามโซ่ไว้ในมหาสมุทรโดยบังเอิญกลืนกินคนในท้องถิ่นจึงได้แก้แค้นและถูกขังอยู่เป็นเวลาพันปีลำตัวที่ใหญ่โตทำให้ดูเหมือนเอกาแต่ถ้าคุณมองใกล้ๆคุณจะเห็นน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาอันเจ็บปวดของมันกษัตริย์จอห์นถูกส่งไปเพื่อฆ่าวาฬในตอนแรกแต่หลังจากเห็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเขาก็เปลี่ยนใจทันทีเขาขี่ลาบินแล้วพุ่งตรงเข้าไปในรูจมูกของปลาวาฬไม่คาดคิดว่าภายในจะมีดวงดาวที่ดูเหมือนจักรวาลอันกว้างใหญ่ลาบินใช้ปีกข่วนโพรงจมูกของปลาวาฬเบาๆทำให้มันคันจนทนไม่ไหวปลาวาฬค่อยๆยกลำตัวขึ้นอย่างช้าอย่างช้าไม่เพียงแต่โซ่จะขาดเท่านั้นแต่เรือที่มันกลืนลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจก็ลอยออกไปด้วยในที่สุดวิญญาณของวาฬก็เป็นอิสระแล้วเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณจอห์นเขาจึงส่งฟูกไมอบแหวนที่สวยงามมากให้กับจอห์นแหวนวงนี้คือดาวแห่งท้องทะเลในตำนานเป็นอีกครั้งที่จอห์นได้รับการยอมรับจากผู้คนแต่เขาไม่สามารถมีความสุขได้เพราะเขาไม่อาจละทิ้งเจ้าหญิงในใจได้เขาจำช่วงเวลาที่เขาตกลงมาจากหน้าผาพร้อมกับเจ้าหญิงได้เสมอสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าหญิงก็ไม่ค่อยดีนักเช่นกันเพื่อให้การแต่งงานประสบความสำเร็จกษัตริย์จึงทรงจำคุกเจ้าหญิงโดยตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้เธอพบกับใครก่อนจะแต่งงานในที่สุดจอห์นก็ตัดสินใจช่วยเหลือเจ้าหญิงเขาแอบปีนขึ้นไปบนหน้าต่างห้องของเจ้าหญิงโดยใช้ประโยชน์จากความมืดจอห์นเก็บดอกไม้เหล่านี้มามอบให้เจ้าหญิงโดยเฉพาะการได้เห็นคนที่คุณรักเจ้าหญิงก็รู้สึกอ่อนหวานแต่จู่ๆเสนาบดีของกษัตริย์ก็เห็นจากนี้จึงนำคนไปจับกุมยอนทันทีวันรุ่งขึ้นมีการนำหม้อสามใบเข้ามาเพื่อฆ่าตัวตายของทอนหม้อใบแรกเติมน้ำเดือดหม้อใบที่สองเติมน้ำแข็งแช่แข็งและหม้อใบที่สามคือกระทะน้ำมันเดือดใครก็ตามที่รอดจากสามโถนี้ไปได้กษัตริย์จะได้รับการยอมรับว่าเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงยกเว้นจากการประหารชีวิตจอห์นรู้ว่าเขากำลังจะตายเขาจึงตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเขาแสดงความรู้สึกต่อเจ้าหญิงต่อหน้าทุกคนและเจ้าหญิงก็น้ำตาไหลกษัตริย์เห็นว่าเขาโกรธจึงผลักจอห์นลงไปทันที เจ้าหญิงรีบถอดแหวนหัวใจมหาสมุทรออกแล้วโยนมันลงในหม้อปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันทีจอห์นบินตรงออกจากน้ำเดือดและตกลงไปในหม้อน้ำแข็งทันใดนั้นฟีนิกซ์ไฟก็ปรากฏตัวขึ้นและโยนขนนกเข้าไปในหม้อน้ำแข็งจอห์นบินขึ้นไปในอากาศทันทีและบินเข้าไปในหม้อน้ำมันสุดท้าย ทุกคนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องผิดหวังเจ้าหญิงกังวลมากจนเธอปิดหน้าและร้องไห้กษัตริย์เห็นเหตุการณ์นี้แล้วทรงกังวลทันทีเพราะกลัวว่าจอห์นจะบินออกไปอีกในช่วงเวลาวิกฤตนี้ดอกแดนดีไลออนดอกหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้าและจมลงในกระทะน้ำมันจอห์นตื่นจากหม้อน้ำมันโดยไม่มีอันตรายใดๆเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าที่ลงมายังโลกเขาค่อยๆเข้ามาอยู่ต่อหน้าเจ้าหญิงปรากฏว่าลาเพิ่งเสี่ยงชีวิตโดยวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไปยังจุดสิ้นสุดของโลกมันเสี่ยงชีวิตเพื่อเด็ดดอกไม้แห่งชีวิตที่สามารถควบคุมชีวิตและความตายได้เมื่อประชาชนเห็นดังนั้นก็โห่ร้องทันทีและเห็นว่ายอนเป็นกษัตริย์ของพวกเขาทันใดนั้นกษัตริย์ก็รู้สึกว่าตำแหน่งของเขาถูกสั่นคลอนจึงพอโดเด็กเสื้อผ้าออกเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ผลก็คือทันทีที่เขากระโดดลงหม้อใบแรกเขาก็ไม่เคยหลุดออกไปอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาจอห์นไม่เพียงแต่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ด้วยการสนับสนุนจากผู้คนเท่านั้น แต่ยังได้แต่งงานกับเจ้าหญิงที่เขารักอีกด้วย ในที่สุดพวกเขาและลาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข